สวัสดีทุกคนนะครับ แฟนๆชาวเกมเมอร์บอสทั้งหลายนะครับ
Welcome.
วันนี้นะครับเราจะมารีวิวเกมใหม่อีกแล้วนะครับ ทำไมเกมเก่าไม่ทำให้เสร็จก่อน คำตอบง่ายๆครับ ใจเย็นๆนะครับ ดื่มไอวี่รอได้ครับ ใจเย็นๆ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 โอเค ใจเย็นๆไว้ก่อนครับ ทำแน่ครับ แต่ว่าพักนี้ช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเล็กน้อยนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมารีวิวเกม Hacker Evolution ไม่ใช่ Pro Evolution นะครับ อันนั้นมัน Winning นะครับ Hacker Evolution ภาค Untold นะครับ ภาคบอกไม่ได้นั่นเองนะครับ เราจะมาผ่านด่านในด่านของ Lunch Break นะครับ Lunch Break นี่เป็นด่านพื้นฐานของเกมนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ทุกคนต้องมีแหละ โอเค ใครที่ผ่านไม่ได้นะครับ ก็ดูไว้นะครับ ส่วนใครที่อยากได้เกมนี้นะครับ หรือเกมอื่นๆที่เรารีวิวนะครับ ติดต่อได้ที่อีเมลผมครับ ผมได้เขียนไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ผม แล้วก็เกมนี้นะครับ เป็นเกมแบบให้เราเป็นแฮกเกอร์ครับ และทุกอย่างก็จะเหมือนโปรแกรมแฮกหมดเลยนะครับ ซึ่งทุกคำสั่งเนี่ยเอาไปใช้ในชีวิตจริงในโปรแกรมจริงได้นะครับ แลกกับการที่ท่านต้องติดคุก3 ปีนะครับ แค่นั้นเองครับ อันนี้มันเป็นเกมสำหรับเด็กเก็บกดที่อยากแฮกครับ อันนี้ได้แฮกสมใจครับ ด่าน Lunch Break นะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ
Please identify yourself. Accepted. All systems operational.
อันนี้เป็นเรื่องราวนะครับ after sucking off อ่านว่า sucking วะไม่ใช่ไม่ใช่ sucking off for the past month and skipping some class the teacher calls you into the office during lunch to tell you that your grades are failing. If you parent if find out that you have been skipping scam หรือ scam เนี่ยแหละ and smoking pot instead of going to school, they will kill you. <laughs> You have only one choice อ๋อก็อ่านไปมากกว่านี้เดี๋ยวคนงง ก็ประมาณว่าเกรดเรามันตกต่ำครับ ครูเลยไปด่าแล้วครับ ถ้าเราไปโรงเรียนนะครับ เราโดนฆ่าแน่ครับ เกรดตกต่ำขนาดนี้ทำไงครับ แล้วก็แฮกคอมครูครับ ลบเกรดที่มีในเครื่องคอมครูและเกรดและใส่เกรดที่อยู่ในเครื่องของเราไปนะครับ เป็นการแฮกชนิดหนึ่งนะครับ โอเค เราไปเริ่มกันเลยแฮกคอมครูนะครับ เป็นเด็กดีนะครับ ในเกมนี้นะครับ เวลาเราจะดูคำสั่งกด help ครับ นี่ครับ จะมีคำสั่งขึ้นมาอย่างที่เห็นอยู่ด้านล่างนี้นะครับ ก็คำสั่งที่ใช้แฮกก็จะเป็น crack นะครับ หรือ crack เนี่ยแหละ แต่จริงน่าจะเรียก crack นะ เออ crack ก็ crack นะครับ โอเค ก่อนอื่นนะครับ อันนี้คือเป็น map นะครับ student science grade edu นี่หมายถึงเครื่องคอมของครูวิทย์นะครับ admin math file edu หมายถึงเครื่องคอมของครูเลขนะครับ admin english grades edu ก็จะเป็นเครื่องคอมของครูอังกฤษนะครับ locate local host นี่หมายถึงตัวที่เราอยู่ตรงนี้ครับ ส่วนไอ้ตรงนี้เป็นบางแมปก็จะไม่มีนะครับ เพราะนี้เป็นนี่อะไรคอมบ้านเราไว้สำหรับดึงเกรดเข้ามาใส่ โอเค แล้วก็ก่อนเลยนะครับ crack คอม crack คอมใครก่อนดี crack คอมของครูเลขก่อนนะครับ <laughs> เด็กดีมากเลยครับ
Disconnect. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Complete.
ก็เวลาใช้คำสั่งนะครับ กด cat ตามด้วยเว้นวรรคแล้วก็ตามด้วยชื่อ host ที่เราเห็นนะครับ นี่ครับเราได้ทำการ cat ไปแล้วครับ แล้วก็ connect ครับ connect เข้าไปในที่เดิมครับ
Connecting.
พอ connect นะครับ กด cat ครับ เราจะเห็นไฟล์ตรงนี้นะครับ เอาไม่เห็นนะ อ๋อ เห็นละ เอ้ย ต้องกดผิด ต้องกด ls <laughs> นี่ครับ ก็จะเห็นนะครับ Science Rock Science Rock วิทยาศาสตร์มันล็อก มันล็อกยังไงอะ hotmail.com <laughs> student math grade pdf อันนี้นะครับ ที่เราต้องทำการลบแล้วใส่ใหม่ แต่เราตอนนี้เราจะทำการลบมันไปก่อน แต่ลองดูเกรดเราหน่อยดีกว่าว่าเราเกรดเราได้เท่าไหร่โดยการกด cat ตามด้วยชื่อไฟล์ โอ้โห ตัวเราชื่อมิสเตอร์ไบอันสเปนเซอร์นะครับ เกรดทั้งปีนะครับ เกรด F ครับ ตกต่ำสุดๆเลยครับ แหม สุดๆ ลบซะ ก็เหมือนเดิมนะครับ แต่คำสั่งตามด้วยชื่อไฟล์ที่เราต้องการเหมือนกับตอน crack นั่นแหละครับ คล้ายๆกันครับ สามารถนำไปใช้ได้จริงนะครับ แต่ว่าโดนจับได้ อันนี้ไม่รับผิดชอบนะจ๊ะ พี่เบิร์ดขอบอก Loving you too much so เอาไม่ใช่ไปใหญ่แล้ว <laughs> เราได้กด delete student math grade pdf นะครับ ลบไป นี่ครับ ไฟล์ delete student math grade pdf เราลองเช็คดูก็ได้ จะเห็นได้ว่าเหลือแต่อีเมลนะครับ ไม่มีเกรดแล้ว เกรด F ของเราหายไปแล้วนะครับ โอเค เราได้ทำการ delete log นะครับ
Searching.
delete log หมายถึงว่าเวลาเรา connection ไปที่เครื่องคอมหรือ host อันไหนเนี่ย มันจะบันทึกไว้เพื่อกันไม่ให้คนจับได้เนี่ย เพื่อให้ถ้า test ตรงนี้ขึ้นถึง 100% mission คุณก็จะ fail ครับ ให้ test ตรงนี้น้อยที่สุด และท่านจะได้แต้มเยอะที่สุดครับ นะ test นี่คือเหมือนกับอะไร ตัวจับอะตัวจับได้ ยิ่งถ้าท่านอัปเกรดคอมเนี่ย อัปเกรดคอมให้มี firewall ก็จะ test ก็จะยิ่งขึ้นน้อย ครับ แล้วทีนี้เรากด log out ครับ แล้วก็ไป crack เครื่อง crack ใครต่อดี crack คอมของครูวิทย์นะครับ อ้าว พิมพ์ผิดเหรอ เอาใหม่ใหม่อ้าวทำไมไม่ติดอ่ะ อ๋อ เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ พิมพ์ผิดเองครับ
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Complete.
Complete แล้วนะครับ ทีนี้เราก็ไปครับ ไป connect นะครับ connect อันเดิมนะครับ
Connecting.
พอ connect แล้วครับ เราก็กด ls ดูนะครับ ว่ามีไฟล์นั้นเปล่าแน่จะเห็นได้ว่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับที่ผมเนี่ยตรงนี้นะครับจะเป็น student grade science แปลว่าเกรดของนักเรียนนะครับ เรามาดูเกรดของเราเองดีกว่าครับ โอ้ ทั้งปี ทั้งเลข ทั้งวิทยาศาสตร์ F เลยนะครับ Double F แล้วนะครับ ตอนนี้ โอ้โห F F ทุกอย่างเลยเนี่ย <coughs> โอเคนะครับ เราก็ทำการ delete ซะนะ เพื่อไม่ให้เป็นที่ประจานต่อวงตระกูลของเรานะครับ วงคำเหลานะครับ เดี๋ยวจะเสียชื่อนะครับ นี่ครับ เราก็ทำการ delete log ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ
Searching.
โอเคนะครับ log out ครับ เราก็ไปแคคคอมเครื่องสุดท้ายนะครับ คอมของครูอังกฤษนั่นเองนะครับ
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
รอสักครู่ครับ รอสักครู่
Complete.
โอเคนะครับ แล้วก็ connect เหมือนเดิมนะครับ จริงๆแล้วนี่ถือว่ายังไม่ยากเท่าไหร่นะครับ บางคนเล่นแค่